กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ว่าเราก็ทุยทุยเอาใหม่ กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกมพีเออรอคนเข้ามาครบก่อนไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างนะครับเออ คือพี่สุ่มห้องมานะ มันคือเกม อะไรอะ The Ghoost ปะเออน่าจะใช่น่าจะชื่อนี้แหละ พี่ก็สุ่มห้องมา ไม่รู้จะมีคนเข้ามาเพิ่มไหม แต่พี่ว่านะ คำถามคือมันเล่นยังไงก่อน <laughs> เล่นไงวะ โอ้ อ๋อ นี่ไง ล้อรถสี่แบตเตอรี่หนึ่งเชื้อเพลิงหนึ่งคีย์การ์ดเออคีย์น่าจะกุญแจปะ กุญแจหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ห้อง ลงรถสามเหรอ ใช่ไหมหรือสองวะ อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อลงรถสาม โอเค ไปกับเพื่อนดีกว่าครับ แยกกันหาของนะตอนนี้ พี่บอกเลยว่าพี่แบบดวงดีจัดๆอะไม่เจอหรอกจริงๆ วิ่งยังไงก็ไม่เจอ ไอ้เหี้ย โอ้ย ขอร้องเลย โอ้ย <gasps> มันไปแล้วมันไปแล้ว ไอ้เหี้ย อย่าขอร้อง เฮ้อ เฮ้อ ไปแล้ว ใจหายใจคว่ำหมด ปิดประตูกัน โอ้แล้วมาเดินทำมะเขือปอแปะอะไรแถวนี้ โอ้ใจนี่ตกไปอยู่ตาตุ่มเลย แบตเตอรี่ไหมเนี่ยไม่ใช่อะไรวะเนี่ย ยาว ตอนนี้เราอยู่แมปโรงพยาบาลนะครับ ยายาเฮ้ย มันต้องซ่อนไว้แถวๆนี้แหละเออ อะไรอะยา เพื่อนเจอล้อรถแล้ว คือพี่ยังไม่ไปไหนเลยเว้ย มัวกลัวอยู่เว้ย หลงทางปะเนี่ย ไม่รู้อยู่ไหนวะเนี่ยตอนเนี้ย เราอยู่ ห้องให้คำปรึกษา โอ้โอ คำถามคือ โอ้เจอแล้ว เจอล้อรถแล้ว พี่ว่าเราต้องหาคีย์การ์ดด้วยเว้ย ไม่มีอะไรแฮะ โอ้ย เสียงน่ากลัว โอ้ my god มันมาอีกแล้ว เชี่ยแล้ว โอ้ย อย่า ขอร้อง เฮ้ย ใกล้หูมาก อย่านะ อย่า โอ้ มอง เขาบอกว่าถ้าเจอเราต้องมองพื้น มันปิดไฟไม่ได้ดิ ไฟฉายแบบอัตโนมัติให้ มันอยู่ใกล้ๆพี่เลย โอ้โห แล้วห้องอยู่ข้างล่าง ไปไงวะเนี่ย ไปยังวะ ไปแล้ว วิ่งดิครับรออะไร ห้องนี้ห้องอะไรวะเนี่ย ทำไมโถงใหญ่ขนาดนี้ เชื่อไหมว่าพี่หลงทาง ถามจริง เออ กูหลงทางจริงด้วย ชิบหายละ วิ่งกลับทางเดิมก่อน จะว่าไปก็แวะหน่อยก็ดี ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย พี่ว่าพี่ต้องกลับไปห้อง ข้างล่าง แป๊บนึงเดินออกไปข้างนอกก็เจอแล้ว เช็ดเค เสียงอะไรวะ ออกไป ฝั่งนี้ เดี๋ยวทางนี้ ใช่ โอ้ ตรงไปเรื่อยๆ ก็เจอ โอเค ใส่ ใส่ล้อนี่ อะ อย่างนี้เหรอ ใส่ไงวะ ใส่ไงวะ อ๋อ ตอนนี้เราได้ ล้อสอง แบตหนึ่ง แบตไม่มี วัด เอ้า โอ้ ชิบหาย เหลือตูคนเดียวบ่นี่ แบตเตอรี่ โอ้ my god เสียงไม้ลั่นเนี่ยแบบ สมจริงจัด โอ้ เหลือสองคน เฮ้ย โอ้ย กดผิด วิ่งไปสุดทาง เดี๋ยว แบตเตอรี่ใส่ไหน ใส่ข้างหน้าปะ สวย เหลือเชื้อเพลิงกับคีย์ แล้วก็ล้ออีกสอง ก็จะรอด ชิลอยู่นะ ยังไม่เจอผี ถ้าเจอก็คงวิ่ง เออ จะย่อทำไมเราเฮ้ย อย่านะ ก็คือวิ่งไม่เจอเพื่อนเลยเว้ย พี่อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห หลงทาง กูเข้ามาอยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้ ทางออกทางไหนวะเนี่ย เหมือนพี่หลงอยู่ในห้องนะ โอ้ย ตาลายแล้วเนี่ย เอ้า ชิป เหลือพี่คนเดียว โอ้ย <laughs> ไปยังวะ แค่ไฟกระพริบผมก็พร้อมถอยหลังวิ่งแล้วครับ เอาสิ ไอ้เจ้าบ้า ทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนี้เหรอ สนามบาส เอ้ย โรงพยาบาลมีสนามบาสด้วยเหรอวะ อืม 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 อย่า โอเค เฮ้ย เต็มหน้าเลยแฮะ เรียบร้อยครับผม ก็สำหรับเกมนี้ ก็เหมาะกับการเล่นเป็นเล่นกับเพื่อนนะ เออ มันถึงจะแบบน่าจะสนุกกว่านี้ ถ้าเล่นคนเดียวมันก็จะหลอนๆหน่อยนะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เจอกัน ไปแล้ว จุ๊บมั่ว